กระทืบไลค์รัวๆ นางเอกดัง สลัดลุคใหม่ทั้งหุ่นทั้งหน้า สวยสับอินเตอร์เว่อร์ จะลุคแซ่บก็เข้าที ลุคหวานก็เข้าตาจริงๆ สำหรับโบว์ เมลดา นางเอกช่องน้อยสี หวานใจของอาเล็ก ธีรเดช ที่ล่าสุดสลัดลุคใหม่ ขอเป็นสวยอินเตอร์ เมคอัพแบบจัดเต็ม เลือกใส่เดรสสั้น สีขาวรัดรูป เผยเรียวขางามๆ และหุ่นสวยๆ สมกับเป็นเจ้าของตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2013 หลังโพสต์ถูกแชร์ออกไป ฟีดแบ็กตอบรับถล่มทลาย ทั้งยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกัน ว่าจึ้งตากรรมการ